สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็ขอเข้าสู่เป็น Miko Special นะครับผมซึ่ง Miko Special นะวันนี้ก็จะเป็นเออเดี๋ยวก่อนนะครับผมเออ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ขอเวลาแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวมานะครับ โอเคครับผมก็กลับมาที่เรียบร้อยนะครับผมพอดีก็เออเช็คอยู่ว่าคลิปได้อัดมาเปล่านะครับผมก็นี่ครับผมยังอัดอยู่เนาะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับผมโอเคเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับผมก็เรื่องในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาเล่นนี้ครับผมตัวละครนี้มีชื่อว่ามิสตี้นะครับผมแต่เป็นมิสตี้ที่แบบว่าเป็นเช่าเนาะแบบเช่าสามวันเอ้ยเช่าสามรอบนะครับผมแน่นอนว่าเราจะเล่นดาร์คมิสตี้แต่จะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าใส่โล่นะครับผมคือมันจะเปลืองช่องอยู่หนึ่งช่องอ่ะอ่ะผมพูดได้แค่นี้นะครับผม โอเคก็ มิสตี้ในณที่นี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยจี้ทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเอฟเฟกต์ตัวกันนะครับผม ช่อดอกไม้ของมิสตี้ความสามารถพิเศษคือเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันในณสิ้นสุดโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จองย้ายพื้นที่ในแถวอื่น ยกเว้นตรงหัวมุมนะครับผมถ้ามิสตี้อยู่ตรงหัวมุมเมื่อไหร่มันเลือกได้แต่จะเลือกไปอีกฝั่งหนึ่งของแถวนะครับผมก็สมมุติว่าอยู่จุดสตาร์ทจะไม่สามารถเลือกแถวหนึ่งได้อยู่ตรงคุกจะไม่สามารถเลือกแถวสองได้ อยู่ตรงโอลิมปิกจะไม่สามารถเลือกแถวสามได้อยู่จุดสนามบินจะไม่อยู่จะไม่สามารถอยู่แถวสี่ได้นะครับผมโอเคเมื่อทอยผ่านพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสทำลายอาคารในพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามที่ผ่านนะครับผม โอเคส่วนอีก skill หนึ่งก็คือเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม หลังจากได้รับเงินเดิมคูณสามโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางและย้ายไปยังพื้นที่ว่างที่สุดนะครับผม ก็หมายความว่าเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามก็ได้เงินอยู่แล้วแต่มันต้องเสี่ยงว่าไอ้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมิสตี้อ่ะมันจะออกในรูปแบบไหนนะครับผมโอเคจี้เครื่องรางที่พกก็มีทั้งหมดดังนี้นะครับผมชิ้นแรกก็จะเป็นหนึ่งหมวกกำแพงเหล็กออฟป้องกัน ชิ้นที่สอง โดนสร้างโล่ออฟออกเกราะนะครับผมชิ้นที่สามจะเป็นอุปกรณ์เก็บแบบ super dimension ออฟดูดน้ำสามช่องและอันสุดท้ายจะเป็น jetpack double wing นะครับผมออฟสร้างคู่ขี้นะจ๊ะโอเคก็วันนี้เราจะมาเล่นของมิสตี้ดาร์คมิสตี้จะเป็นเวอร์ชันของมิสตี้นะครับผมก็เราจะเล่นในแผนที่คือผมขออนุญาตนะครับผมซึ่งแผนที่ที่ดังกล่าว คือมิสตี้อ่ะจะเป็นสายที่ผมพูดว่าเป็นสาย victory แต่จะเน้น tourism นะครับผม ซึ่งผมมีอยู่ สามด่านด้วยกันคือ หนึ่ง แผนที่โลก สอง หัตถเทพ สาม นักแข่งแท็กซี่นะครับผม arena แน่นอนว่าไปไม่ไหว อันนี้ผมกล้าพูดได้เลย ขนาดผมไปลองแบบว่าปกติอ่ะ อ่า ผมมีการมิสซี่แบบดองก็ยังมีอยู่นิดนึงนะ อ่า ดองประมาณสักหนึ่งใบสองใบ ลองไปเล่นแล้ว คือแบบ มันยากมากนะครับผมในการเล่นด่านแผนที่ arena แผนที่ลูกกวาดก็อีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับผม คือแผนที่ลูกกวาดจะเป็นสายล้มนะครับผม อ่า จะเป็นแผนที่ของสายล้ม เมิร์ดแลนด์จะเป็นของสายล้มเหมือนกันนะครับผม อ่า ลืมบอกไปไม่ใช่สายวิกนะ ยกเว้นกรณีมีป้ายสีโดยเฉพาะเลยนะครับผม โอเค เราจะมาเล่นแผนที่ หัตถเทพกันเลยนะครับผม ก็ภาวนาเนาะ อย่าให้เจอแบบ ถ้าเจอดักซิกก็สู้ไม่ไหวอะเอาจริงๆ มิสซี่ เพราะว่าจุดอ่อนของนางมีเยอะมาก ไม่ใช่ว่าแบบไม่มีนะ มีเยอะแบบเยอะพอสมควรเลยนะครับผม โอเค ขอให้โชคดีนะครับผม เราก็ เข้าเกมกันได้เลยนะครับผมโอเคเจอกับอ่า
เราได้ไปกันเลย
โกลเด้นคาเรนนะครับผม เออ ลืมบอกไป มันมีคลิปเก่าอะพัง คลิปเก่าพังเลยแบบ สวยมากอะแบบเจ็บใจมากเลยนะครับผม โอเค เราตอนนี้คือเราเจอกับโกลเด้นคาเรนนะครับผม โอเค มา ก็ ถามว่า กลัวไหม กลัวอยู่นะ เชื่อไม่กลัว ร้อยสองครับ โอเค เสร็จปุ๊บ ผมมาตรง ร้อยสองอีกทีนึง โอเค ให้ jetpack double wing ออก ย้ายครับ โอเค เสร็จปุ๊บ เราจะอ่านไหม มันจะมีการเชื่อมต่อ ซึ่ง ถ้าเราจะเชื่อมต่อผมจะเชื่อมมาตรงนี้ครับผม ผมจะวิ่งไปด้านหลัง อ่ะ ถามว่าทำไมผมไม่ไปโทเทมแห่งดินตรงนี้ก็แบบว่า ให้มันผ่านไปเลยนะครับผม อีกอย่างคือถ้าเกิดโกลเด้นคาร์จะซื้อผมก็อ่ะพร้อมแล้ว โอเค สร้างครับ ดูการดูโอนะครับผม โอเค มาดูที่ของ โกลเด้นคาร์นะครับผม ก็จะมีจึง เอ ไอ ปีศาจหลุมดำออฟป้องกัน สอง แคมเบรดูโอออฟอาร์เบอร์เคนกู้ สาม หมดเรื่องเรื่องหิมะออฟ ออกเกาะและสี่ปืนฟองสบู่ปีศาจออฟตะหนังฟ้า เออ จะว่าไป ปืนฟองสบู่ปีศาจจะมาใส่มาทำไมเนาะยังคิดอยู่เลย อืม อันนี้ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะ โอเค เสร็จปุ๊บ ออกเกาะครับ อืม เอาละ แต่จะว่าไปนะ สลับหลุมไม่ออกเลยเหรอ สลับหลุมไม่ออกเลยเหรอ โอเค สลับหลุมออกไหม ออกเลยเถอะลูก เฮ้ย เดี๋ยวสลับหลุม what เดี๋ยว โอ้โห ใส่มา สลับหลุมไม่ออก โอ้ my god เออ ไม่ไปครับ นี่ นี่คือจุดอ่อนของนาง โคตรเชี่ยเลย ทอยสิบสองครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ ถ้าสร้างออกก็ดี ไม่ออกเลย ทอยหกครับ double โอเค สวย สวยอยู่ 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 เดี๋ยวเราจะ ล้อเล่นกันมันเนี่ย โอ้โห ทอยสิบสองเสร็จปุ๊บ เราจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะย้ายมาตรงนี้ครับผม เราจะเผา เผาเงินไหม ผมจะเผาเงินตรงนี้ครับผม โอเค เสร็จปุ๊บ เราก็จะ อ่า เชื่อมต่อ เราจะเชื่อมต่อมาตรงนี้ครับผม โอเค อืม เผาเงินทิ้งอ่ะ เผาทิ้งครับ สวย อันนี้คือแม่งเป็นข้อห้ามของ ของ ของการแบบเจอ Golden Challenge นะ คือห้ามอยู่หน้า ถ้าอยู่หน้ามันเมื่อไหร่แล้วก็ซวย เพราะว่าโลหายครับ นี่คือข้อห้ามของจริง สร้างหลุมดำครับ เอ้ย ว่าแต่โดนสลับหลุมฉัน มันใช้งานจริงไหมเนี่ย โดนสลับหลุมนี่ มันได้ใช้จริงไหม ถามหน่อยสภาพ โอเค ทอยห้าครับ สวย Golden Challenge น่าจะต้อง เอ่อ ถึงขั้นขายเมืองครับ ตอนนี้ อ่า กู้ครับ ไม่ไปครับ แม่ง เนี่ย มันติดตรงเนี้ยแหละ โอ้ แปดครับ โอเค double แปด สวยอยู่ สวยอยู่ เอ่อ เดี๋ยว แงมีชี้ให้ตกด้วย เอ่อ ผมจะ อืม ผมจะมาตรงนี้ก่อน อันนี้คือผมแบบ ต้องคิดเผื่อด้วยไง ทอยสองครับ อ่า เจ็ดพัน double วิ่งออก สวย เอาละ คือถ้าเกิด สิบสองครับ สิบเอ็ด เอ้ย ยังได้อยู่ อ่า เชื่อมต่อครับ เราจะเชื่อม ตอนนี้คือ Golden Challenge จะไม่สามารถทอย เอ่อ สิบสอง ได้ก็ผมขอมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าทอย สิบสอง ก็ทอยได้ อ่า ทอยไป เดี๋ยวผมจะ ผมจะเดินไปยกครับ อ่า บอกเลยว่าน่าจะจบ ช่วงนี้น่าจะอวยมิสตี้อยู่มั้ง ผมโดยสภาพคือปกติจะไม่ค่อยออกแบบนี้ด้วยไง ช่วงนี้เป็นช่วงอวยของมิสตี้อยู่ ถอยสองครับ สวย เดี๋ยวผมจะทอย ห้า แต่ ว่าไปไหม ผมทอย สิบสอง ครับ โอเคได้เก้า เออ ขอบคุณ เกือบตาย เกือบตาย ยึดพื้นที่ เอ่อ ยึดตรงนี้ครับผม บ้านก็ยึดด้วย แต่ละจุด โอเค จบไปที่เราว่าไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ เพราะว่า เราใช้ นี่ในการเคลื่อนย้าย ชิบหายละ โดนเล่นแล้วอย่างเงี้ย อืม ปีศาจยายหลุมดำ เออเปเปลี่ยนหลุมสวยเออต้องอย่างนี้ ถ้าโกลเด้นคารินแม่งเตะตรงปราสาทนครธมนี่ผมจะฮาเลยนะจริง โอ้ยสี่ครับ ไม่เตะครับ ซื้อเมืองผมยังเด้งอีก เด้งดีเด้งดีอ่ะสร้างหลุม สร้างดิ เฮ้ย เอ้ย หมวกหมดแล้วสิบสอง เฮ้ยได้เบิร์นหกเฮ้ยเอาอยู่เอาเรื่องอยู่ มาเน่เอาคืน เอามาเน่ เออเอาสิเอาสิ ผมทอยสิบสองเลยได้ปะ มันออกสิบอ่ะโอ้ตาย เชื่อมต่อครับ ผมจะ เชื่อมมาตรง นี้ โอเค ว่าผมว่าน่าจะมีแววว่าโดนเตะหนักแน่นอน สิบสองครับ น่าจะโดนแล้วมั้งชึบดูดิได้เลย โอ้โหที่เราพอร์ต โอ้โหโดนจะดีไปไหน เฮ้ยเขาจะฆ่าเว้ยเขาจะเอาเราให้ได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูจากสภาพแล้ว อ่าสิบเอ็ดอืม เขาจะเอาเราให้ได้เลยดูสภาพเนี่ยดูออกอยู่ ซื้อเมืองโอเคเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอาละ ไม่สามารถขึ้นเรือบินได้เพราะว่าตำแหน่งเปลี่ยนมันเปลี่ยน location โอเคสิบสองครับ มาดิเล่นอย่างนี้ชอบเล่นอย่างนี้ชอบมาเนี่ยทำลายทิ้งมา เออเอาดิไม่ไปอ่ะสิบสองอ่ะ ชน ชนอย่างเดียว นะเป้าหมายไม่มีพุ่งชนเอ้ยเอาสิโคตรแสบเลย ครับผมตาที่สองก็เจอกับอาเนวานาที่ถูกปลุกนะครับผมแต่ในรูปแบบของลิงไอแบบลิงอ่ะน่ากลัวบอกเลยว่าประมาทนี่คือนรกทั้งเป็นเลยนะครับผมผมเคยโดน ลิงเล่นแล้ว จุกไหมจุกนะไม่ใช่ไม่จุก นะครับผมโอเคทอยสองครับมันน่าจะออกเฮ้ยสี่ได้ได้ได้ โอเคเสร็จปุ๊บอ่าเชื่อมต่อผมจะมาตรง มาตรงนี้ดีกว่า น่าจะได้อยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะถ้าเกิด อีเนอร์ไม่รู้ถ้าเนอร์ไม่รู้ว่าตำแหน่งเชื่อมต่อเราที่เราวางคือตรงนั้นนะคือส่วนกันนะไม่ใช่ไม่ส่วน โอเค สิบสองครับ เกือบไป เดี๋ยวจี้ลิงก์เนอร์เดี๋ยวผมว่ายังไม่ได้อ่านเลยเดี๋ยวต้องอ่านละ ว่าเขาใส่จี้อะไรมาบ้างนะครับผมโอเคขออนุญาตอ่านนะครับผมจี้ลิงก์เนอร์จะใส่คือหนึ่งแกนแม่เหล็ก คริสตัลออฟเงินเริ่มเกมโบนัส สองลิงก์รวมชกแม่นยำออฟเที่ยวรอบโลกสามลิงก์ผ้าคลุมออฟตะหนังฟ้าและสี่ลิงก์ปืนฟองหลูหนังฟ้าออฟชนะเกมโบนัส แต่ละอย่างก็น่าจะ อืม ก็เข้าใจอยู่นะ คีย์ออกครับ เราจะตัดเงิน เราต้องตัดเงินเนอร์ก่อนครับ ถ้าเราไม่ตัดเงินเนอร์เราจะซวย อ่า ถามว่าทำไมผมไม่ยกตรงวิหารของพอลโล คือถ้ายกใช่ปะ อ่ะ คุณคิดดีๆนะ คือเนอร์เดิน ถ้าเกิดเนอร์มาสร้างตรงที่ผมอะมาตรงเนี้ยใช่ปะ ไอ้ตรงโทเทมแห่งไฟอะ ไม่ใช่ ถ้าเกิดผมยกตรงโทเทมแห่งไฟ เนอร์มันก็สร้างไอ้ตรงที่เป็นบล็อกไฟที่ผมยกไปเมื่อกี้แหละ เนี่ย มันจะคำนวณยากนะครับผม ข้อสองผมก็มายกกลับที่เดิมก่อน อ่า ผมจะยกไว้ตรงด้านหลัง เพราะว่าเราต้องการเปิดทางก่อน โอเค สวย เสร็จปุ๊บ เราโทยเจ็ดครับ แบบคู่ขี้ มันออก ดูมันออกดิ เจ๊พูดยังไงเดี๋ยวบอกว่าเออ โอ้โห งานหยาบเลยทีนี้ เออ ขอการ์ดดวง ฟอร์จูนการ์ด โอเค เนอสามารถทอยสามได้แล้วน่ะเฮ้ย นี่ไง ผมบอกแล้ว ลิงเนอร์อย่าประมาทเนี่ย มันทำลายโล่ได้ด้วยไง ประเด็น โอเคชนะ อย่าบอกชนะอีกนะ โอ้โห แข็งเกิน ดวง เขาจะไปไหนครับ บาบอกน้ำ เขาต้องการเปลี่ยนเกาะนะ เปลี่ยนโล location เกาะ ได้ ย้ายครับ โอเค ขอการ์ดดวงแจ่มๆหน่อย โอ้โห ใต้ฝุ่น ไม่แจ่มเลยทีนี้ สี่ครับ โอเค จบไปที่เรียบร้อยนะครับผม โอเค ไปเนี่ยก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ ซึ่งแอมเบอร์ที่ข้างล่างก็รู้สึกน่าจะแบบ น่าจะโหดเลยอ่ะ โอ้โห ถ้าจัดอย่างนี้ กูจะไม่ ฉันจะไม่ตายเหรอเนี่ยพ่อคุณ โอ้ my god โอเค ขอสิบก่อนเลย เปิดมาประเด็น ขอแบบมีเมืองเลยได้ไหม ไม่ได้ สองครับ มีเมืองยากเหมือนกันนะ องจริง เอ่อ ชึบ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน มาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ก่อน ชึบ โอเค ทอยสองครับ สองเอ้ย ได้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  สวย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  อ่ะ เชื่อมต่อ location ผมจะมาตรงนี้เลย ศาลเจ้า ไอซูเปอร์ซู โอเค คือ จี้ที่แอมเบอร์ใส่บอกเลยเชี่ยมากนะผม มาตั้งแต่ชิ้นแรกนะ ชิ้นแรกก็คือหมวกไทเทเนียมออฟตัดหนังฟ้า สองปืนฟองบุญฟ้าออฟตัดหนังฟ้า สามอุปกรณ์เก็บแบบเรืออากาศออฟตัดหนังฟ้า และสี่เจ็ตแพดโลออฟมาเบิลเงินกู้ คือกะว่าจะไม่ให้ตัดเลยไอ้คือกะว่าจะแบบเอาให้ตายใช่ไหมกูถามจริง ถามจริง โอ้ยตายใช่ไหม เอ้ยตาย โอเค น่าจะจบแล้วล่ะ ทอยสี่ครับ อย่าออกสองนะ โอเค จบไปที่เรียบร้อย อุ้ยแต่รีบหนีเถอะไอ้เจี๊ยจี้แม่งน่ากลัวเกิน น่ากลัวกว่าผมอีก <laughs> น่ากลัวมากเลยนะครับผม โอเค จบไปที่เรียบร้อยนะครับผม คือผมบอกว่า คือตัวเนี้ย มันยังไง มันรู้สึกเล่นได้ไหม มันเล่นได้ แต่มันเล่นได้แค่บางแมปเองอะ จากที่ผมประสบการณ์นะ อ่า แล้วก็ดูเผินๆน่ะ จี้ที่มีประโยชน์จริงๆนะ ณ ตอนเนี้ย คือผมอะชอบ คือทุกจี้มีประโยชน์นะ แต่ว่าไอ้ความสามารถเนี้ย คือผมอะไปลองเล่นละ มันออกอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ออกนะครับผม โอเค ก็ อ่ะ ผมขอทำการน่าจะสรุปเลยนะครับผมว่าตัวนี้ก็ถ้าเป็นดาร์คมิสตี้ก็มันน่าเล่นไหม มันก็ผมว่ามันเฉยๆอะ เอาจริงๆ อันนี้คือว่าผมว่ามันเฉยๆแล้วนะ เพราะว่าที่ผมเล่นมาทั้งหมด เรายังไม่ได้เจอพวกของกันวิกแต่ละชิ้นเลย ถ้าเราเจอเราจะเล่นยากแบบมากเลย เพราะว่ามิสตี้อะมันมาช้าเกินอะ แล้วคุณเอามาแบบเป็นเวอร์ชั่นวันอะ ตอนนั้นอะแบบมันเสียเสีย self อะ อ่ะมันเสีย self แล้วเสียแบบเสียทุกอย่างอะ มันเล่นไม่ได้นะครับผม แต่เนี้ยคือแบบมันเล่นได้แบบกลางๆอะ อ่ะมันเล่นได้แบบกลางๆ มันแบบ อ่ะพอไปทะนุถนอมได้นะครับผม โอเค ส่วนเดี๋ยวผมจะว่าผมก็ต้องสุ่มหาเนาะวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ด้วยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้มีเพชรอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบสี่ เพชร ก็น่าจะ ผมว่าจะลองสุ่มดู ถ้าเกิดมันคนอื่นมันปิด พันสี่ร้อย ไง พันสี่ร้อย ยังปิดได้ ผมเห็นบางคนเขาปิดเป็นหมื่นไง ก็เลยแบบว่า เอ้ย เราต้องลองปิดดูเผื่อแบบ อืม เผื่อมันปิดเนาะ โอเค ซึ่งคลิปนี้ผมว่าน่าจะจบเพียงเท่านี้ครับผม อ้อ ลืมบอกไป อันเนี้ยตั้งแต่ต้นคลิปอะที่ผมบอกว่าคลิปมันพัง มันพังจริงครับผม คืออุตส่าห์ผมอัพการ์ดทั้งการ์ดตัวละคร คืออัพมาหมดแล้วว่า แล้วมารวมให้ดู ปรากฏไปไปมามาคลิปพัง เท่านั้นแหละครับ ผมนี่แบบ โอ้โห ถอนหายใจเลย คือจะทำปกคลิปแล้วด้วยนะครับผม ก็คลิปพังพอดีก็เลยแบบ เออ ทำใจแล้วกันนะครับผม โอเค ซึ่งคลิปนี้ผมว่าน่าจะหมดแล้วนะครับผม โอเค ซึ่งคลิปนี้ผมขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ผม ถ้าเกิดใครชอบ Miko Special ก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆกันด้วยนะครับผม ก็ผมก็จะเริ่มกลับมาแข่งขันแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวขอประกาศเลยนะครับผม ก็จะเริ่มกลับมาแข่งขันแล้ว ดูไปไปมาๆผมว่าเริ่มมี passion แล้ว เริ่มกลับมามี passion แล้ว ตอนแรกคือหมด passion อะ หมดแบบหมดสุดๆเลยนะครับผม โอเค คลิปหน้าจะเป็นอะไรไป ก็กดติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเค ซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย